高みを目指して Fighting なりふり構わず Fighting 信じるがままに
ยินดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่แฟนคลับนารูโตะ นารูโตะ in Thailand สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องโอซึซึกิ โทเนริกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ โทเนริกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ เขากำลังเฝ้ารอคอยอะไรอยู่ โดยโทเนริได้กล่าวถึงประตูมิติของนูเอะที่โดนปิดผนึกไปแล้ว และพูดถึงเนตรบริสุทธิ์ หรือโจกันจะไม่มีการตื่นขึ้นมาอีกสักพักเป็นการชั่วคราว โดยประโยคสุดท้ายที่กล่าวถึงคือ ถึงเวลาที่พระเจ้าจะลงมาสู่บนพื้นดิน โดยประโยคนี้คงจะกล่าวถึงโมโมชินกิและคินชินกิ รวมถึงต้นตระกูล ต้นกำเนิดโอซึซึกิของเขาด้วย โดยความคิดเห็นของผมนะครับ ผมคิดว่าโทเนริเนี่ยคงทำการเฝ้าดูอะไรสักอย่างอยู่ เพราะจู่ๆเนี่ยก็เกิดรอยร้าวขึ้นมา แต่ทั้งหมดเนี่ยก็ถูกหยุดลงไปด้วยมือของโทเนริ โทเนริคงพยายามที่จะหยุดการเปิดตัวของมิติอะไรสักอย่างอยู่แน่ๆ รอยร้าวที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นประตูมิติต่างๆที่ตัวร้ายใช้เข้ามาก็ได้ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ครับ เพราะโมโมชินกิเนี่ยในช่วงท้ายๆเนี่ยเขาปรากฏตัวขึ้นมาด้วยวิชานินจาโดยการวาร์ปกลับมาหาคินชินกิลูกพี่ของเขา ซึ่งยืนยันแล้วว่าตัวละครพวกนี้สามารถใช้นินจามิติได้ ยังไงก็ต้องรอติดตามชมในอนาคตนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแฟนคลับนารูโตะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
高みを目指して Fighting なりふり構わず Fighting 信じるがままに Only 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 just go my way.